ได้เบิดซุแนวแล้วหั่นนะ จั่งซั้นล่ะ อาบัติจั่งซั้น อาบัติจั่งซี้ เป็นอยู่บ่ เป็น แต่ว่าไม่มีโทษ จักบ่ล่ะ ตัวตามนั้น ตัวตามสมมุติ เป็นไหม เป็น แต่ไม่มีโทษ จั่งซั้น แต่ว่ามีผู้หญิงผู้หนึ่งตกน้ำ เขาลอยน้ำบ่เป็น ภิกษุโดดลงไปอุ้มขึ้นมา แล้ววางไว้ เป็นอาบัติบ่ เป็น แต่ไม่มีโทษ จักบ่ล่ะ เพราะว่าหยัง ใจของเขาไม่มีราคะ จักบ่ ใจของเขานั่นน่ะ บ่มีความยินดีพอใจในสิ่ง บ่มีความพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงของบุคคลผู้นั้นเลย แต่เขาช่วยเท่านั้นหนึ่งเด้ ว่าซั่นสิมีเมตตา มันบอกหาแม่ มึงบอกแต่ว่าลงไปซอย แม่นบ่ซั่น เมตตากรุณามุทิตานะเด้อ มึงบ่มีอุเบกขา <laughs> จักเรื่องแหละ ตัวไปจั่งซั้นล่ะ มันหลายคำถาม แต่มันหยังแน่ล่ะ ก็ลืมแล้วล่ะ แต่กี้ คำถามหยังอีกบ่ ลืมแล้ว ถามด่านั่นแหละ ตอบด่านั่นแหละ ตอบหยังก็เลยจั่งซั้น แล้วเรื่องนั้น อยากให้เว้าเรื่อง เป็นหยังพุทธเจ้าคือห้ามฉันมัง หยังล่ะ เนื้อ 10 อย่าง เนื้อช้าง แม่นบ่ พวกช้าง พวกหมา พวกเสือเหลือง เสือโคร่ง เสือดาว พวกหมี พวกงู ต่างๆ สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์มีอาฆาต <coughs> ลองกินหมาเบิ่งแหม ว่าให้พระภิกษุกินก็ได้ พอท่านฮอดเข้าบ้าน ถ้ามันเห่าหอนรักกันแล้ว กินหมาเนาะ <laughs> แม่นบ่ล่ะ แล้วสมัยเก่าก่อนมันแม่นจะมามีหมาในบ้านเด้ หมาป่าหมาในเด้ แต่กี้ มันธรรมดาเด้ มันกัดมัน พวกนี้มันทำงานเป็นฝูงเด้อ เสือก็คือกัน ช้างก็คือกัน มันก็ย่อมลักสิ่งเหล่านี้ งูนั่นยิ่งอาฆาตเลยล่ะ เข้าไปกินงูนี่ นำกัดตายเลยเด้ มันนำตลอดเด้ มันได้กินเด้ หมา เสือ เสือเหลือง เสือโคร่ง เสือดาว ช้าง ช้างก็นำเด้ ช้างก็ดี มันธรรมดาเด้ มันกินพวกนี้ มันเป็นอันตราย อันตรายต่อเจ้าของเอง แต่กี้อยู่ป่าเด้ บ่ได้อยู่ในบ้านในเมืองคือเฮาเดี๋ยวนี้เด้ ตอนนี้เฮาอยู่ในบ้านในเมืองเด้ แต่กี้ป่ากับป่าก็คักเด้ ของเฮานี่ว่าป่าพอกำกานี่ ป่าละเมาะ <laughs> ส่ำนั้นมันเด้ นี่แหละ งูนี่ยิ่งเป็นสัตว์อาฆาตเลย เพิ่นห้ามกินงู เป็นซั่น มันสินำเอาจนนำกัดเอาจนได้เด้ ห้ามอันนี้ เสือ เหลือง โคร่ง ดาว แล้วก็หมีคือกัน หมีก็คือกันกับประเภทเสือ นำเอาอีหลีเด้ นะครับ แล้วเกินมังสังสิบอย่างนั้นก็มีเด้ รู้ว่าเขาฆ่าเพื่อตนอีก นี่ เห็นบ่ล่ะ มันเลยมังสังไปอีกได้บัดนี้ ว่าเป็นต้มไก่จังซี้ อันนี้เพิ่นให้กินอยู่แม่นบ่ล่ะ ปลาก็ให้กินอยู่แม่นบ่ล่ะ เดี๋ยวสิต้มปลาไปสังหารเด้อจังซี้ ผู้ใดไปรับก็เป็นอาบัติแท้ได้บัดนี้ รู้จักบ่ล่ะ นี่แหละรู้ว่าเขาฆ่าเพื่อตน และกระทั่งว่าสงสัย สมมุติว่าเขาฆ่าไก่ในห้องออกออกอยู่ เฮือนหลังนั้นแหละก็เลยเอาต้มไก่มา รู้จักบ่ล่ะ บ่ฮู้ได้ว่าเขาฆ่าเพื่อตน แต่ว่าสงสัย รู้จักบ่ เสียงไก่ฮ้องออกออก แล้วเอามานี่ นี่ก็ห้ามรับอีก เขาจะเว้าเรื่องห้ามรับอาบัติอีก เนื้อดิบก็บ่ให้กินอีก นั่น เป็นได้ล่ะ นี่แหม อนุบัญญัติเพิ่มขึ้นมาแหม เป็นสั้นตัวก็จะเว้าไปแล้ว นั่นแหละ เนื้อดิบ นี่ก็ห้ามให้สุกซะก่อน จังซี้ ห้ามรับเด้ ก็สิเว้าเรื่องคือ ในหนังสือหลวงปู่มั่นนี่ ของเพิ่นมีตาทิพย์เนาะ เฮาบ่มี เขาปลูกหมากแตงโมนี่ สวนติดกัน แต่ว่าอีกสวนหนึ่งนั่น เครือมันลามมาพี้ มาลามมาอีกที่หนึ่งเด้ มันลามมาอีกที่หนึ่ง คนผู้นี้ก็บ่ได้ตั้งใจลักดอก ก็เข้าใจว่าเป็นของเจ้าของ เลยเอาบักแตงโมต้นนี้ไปผ่าใส่จังหัน เพิ่นท้วงเด้ อาหารบ่บริสุทธิ์ งงแล้วเนาะ ของคนหนึ่งบ่ได้ลักนี่จักบ่ อาหารบ่บริสุทธิ์ อาหารบ่บริสุทธิ์ เว้าสองเทื่อสามเทื่อ บ่รับดอก เลยว่าจั่งซี้เลย แต่เขาเจ้าคนฉลาดอยู่ มันต้องมีเหตุการณ์ว่า เลยนำไปเบิ่งหม่องเจ้าของติดหมากโม จักบ่ เครือมันอยู่ที่ของผู้นั้น หมากมันมาอยู่ที่ของผู้นี้ โอ้ ขนาดนี้เด้ นั่นแหละ สมเขาเจ้าเป็นพระอรหันต์อยู่ดิ เห็นบ่ล่ะ แล้วคนที่เป็นลูกศิษย์ก็ฉลาดเด้ โอ้ มันต้องมีเด้ มันพากัน สองคนพากันนำไปเบิ่งว่ามันมาจากไสกันแน่ ที่นั่น หมากโมปลูกเกิดอยู่หั่น แล้วหมากมันมาอยู่นี่ ผู้นี้ก็บ่ได้ลักเว้ย อีกผู้หนึ่งคือหลวงปู่ฝั้น ไปเอามะขามมัน ไปเอามะขามกับตะไคร้อยู่สวนหลาน แต่ว่าบ่ได้ขอเขา เบิ่งดูหั่น ต้มไก่อันนี้ แต่เพิ่นก็บ่รู้ว่าอันนั้นนี่ดอก เพิ่นบ่ได้สงสัย แต่ว่าอาหารบ่บริสุทธิ์ เพิ่นถามเด้ ถามลูกศิษย์เพิ่น มึงไปเอามะขามมาใส่ มึงขอเขาอยู่บ่ หมูเด้อน่ะ โอ้ย ก็บ่แล้วนะ ข้าน้อย ว่าซั่น ก็ของหลานผมเนาะ ก็ของมึงอยู่บ่ ของหลานมึงยังว่าอยู่ บักห่ามึงยังว่าอยู่ ข่ามึงก็มาอีกหม่องหนึ่ง มะขามมึงก็เอามาอีก มึงลักสองหม่องสามหม่อง มึงสิให้กูกินได้จั่งใด ซั่น เอาคืนไปกินเองโลด ว่าซั่น พุ้นดี มันเขาเจ้าปานนั้นเด้ นั่นแหละ ขนาดนั้นเด้อ เขาเจ้านั่นน่ะ โอ้ย ยอม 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 ขะน้อยยอม แม่นอีหลี แน่ ไปจั่งซั่นเด้ เขาเจ้ายอมเด้ บ่ได้คือซุมื้อเด้ เฉยไฉ <laughs> เฉยไฉแก้ตัวไปเรื่อยเนาะ อีหลีนั่นแหล้ว มันสั่นขนาดนั้น นั่นคือเขาเจ้าจั่งขนาดนั้น เฮาก็บ่ฮู้ขนาดใดคือกัน เฮาก็บ่แม่นเขาเจ้า <laughs> เฮาก็แค่อ่านมา ได้เว้าฟัง ให้ฟังเป็นคติซื่อๆ เอาให้ฟัง เพราะว่ามันพวกขี้คร้านพวกนี้ รู้จักบ่ล่ะ พวกบ่ได้ศึกษา พวกมาฟังเอาแล้วก็ไปเถียงกันซื่อๆ บ่เฮ็ดเอาเนาะ พระไตรปิฎกมาก็หลอดแหลกมาเท่าใดแล้ว แล้วก็ประวัติครูบาอาจารย์ต่างๆ ไหลมาตามพื้นเมืองต่างๆ มาในที่ต่างๆ นั่นเด้ คือจั่งประวัติพระนาคเสนจั่งซี้ก็หลังนั่นเด้ แม่นบ่ล่ะ หรือว่าประวัติพระอุปคุตจั่งซี้ก็หลังพุทธเจ้าอีกเด้ แม่นบ่ล่ะ ไหลมาเรื่อย ไหลมาเรื่อย จักพุทธรักขิตะมั่ง พระธรรมรักษ์มั่ง จัก โอ้ย ไหลมาจนว่าพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ย ไหลมารัชกาลนั้นรัชกาลนี้ ผู้นั้นผู้นี้เป็นแบบนั้น ไหลมาเรื่อยๆ เด้ นั่นแหละ ปานนั้นมันยังบ่บรรลุหยังอยู่ หาว่านี่เนาะ <laughs> เอา สมาทาน